เดี๋ยวขอแสงข้างหลังหน่อยเดี๋ยวดูข้างหลังเป็นไงครับข้างหลัง นู่น
ป้าแต่ป้าแต่อยู่เปล่าป้าแต่ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งนะครับ มีคนก็เคยถามว่าพวกเราเริ่มต้นกันมาอย่างไง พวกเราเริ่มต้นกันมาจากการประกวดโฟล์กซองของโรงเรียนดารุณาราชบุรีเมื่อปี 2522 นะครับ ตอนนั้นพวกเราก็ยังเป็นเด็กนักเรียนกันอยู่ ก็ปรากฏว่า ประกวดที่โรงเรียนแล้วชนะเลิศ ก็เลย มีวันหนึ่ง
คุยซะด้วยนะ
พีรสันก็ดันไปไม่รู้ดันหรือเปล่านะ ก็ไปสมัครประกวดโฟล์กซองเยาวชนราชบุรี
แล้วปรากฏว่าคนที่มาประกวดนี่ก็เป็นมืออาชีพทั้งนั้นส่วนใหญ่นะครับ
คือพีรสันก็ไปคนเดียวนะครับ แล้วก็ไปฟังกรรมการมา แล้วก็กลับมาบอกพวกเราว่าไปเจอ พวกพี่ๆที่เป็นมืออาชีพที่มีประสบการณ์สูงพวกทั้งนั้นเลย มี วงที่พี่โอมเคยอยู่วงอาชีพที่พี่โอมเคยอยู่ก็ไป ประกวดด้วยพูดยากเลย แล้ว พวกเรากลับกันมาแล้วคิดว่าเอ้ย เราเป็นเด็กใหม่เพิ่งเริ่มมีประสบการณ์ จะไปสู้อะไรกับพวกพี่ๆเขาที่เขามีประสบการณ์อย่างช่างชองและเป็นมืออาชีพมาแล้ว แต่ในการวิธีการประกวดโฟล์กซองในครั้งนั้นนะ เราก็มานั่งดูว่าวิธีการให้คะแนนเนี่ย มันเป็นแบบไหน หนึ่งเขาก็กรรมการเขาจะชี้แจงกับทุกวงนะครับว่าแต่ วิธีการให้คะแนนของกรรมการจะให้แบบใดบ้าง เช่น ความสามารถพิเศษเอาจริงนะ พวกเราสู้ไม่ได้แน่นอน ความสามารถพิเศษก็มีคะแนนให้ เพลงบังคับเขาเล่นหมดก็มีคะแนนให้ ร้องเพลงหลายภาษาก็มีคะแนนให้ เอาเพลงมาเรียงเป็นเรื่องเป็นราวก็มีคะแนนให้ คอรัสพวกเราถนัดมากเพราะอยู่ในวงอยู่แล้วก็มีคะแนนให้ ส่วนใหญ่ที่เขาประกวดกันก็จะประกวดกันแค่วงแต่ละวงเนี่ยก็มักจะมีกันแค่2คน และพวกพี่ๆเขา ฝีมือดีมากนะครับ แต่เขาก็เล่นแค่เพลงไทยกับเพลงสากลแบบที่เขาอยากเล่น
สายชนที่พูดนี้จะเข้าเพลงหรือเปล่า
ผมกำลังบอกว่า เฮ้อ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเรา อ่ะจริงๆบอกเลยเฉลยเลยก็ได้พวกเราชนะมา นะ จริงๆชนะมาเนี่ยก็ด้วยวิธีการของพีรสันนะ เขาก็ไปดูว่า เอาเพลงเราเล่นเพลงหลายภาษายัง
นี่ยังไม่จบอีกเหรอ นี่ยังไม่จบเหรอ
มาเล่นเพลงหลายภาษาเล่นเพลงภาษาอะไรบ้างตอบหน่อยเร็ว
เยอะแยะไปหมดเลยครับภาษาญี่ปุ่นภาษาจีน
นะฮะเป็นภาษาสเปนยังเล่นเลยนะรู้จักหรือเปล่า
พี่โอเบื่อแล้วนะพี่โอเบื่อแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้รอไปไม่เป็นไร นะ
ไม่เป็นไรเอาเถอะเอาเถอะหุ่นดีแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ เพลงหลายภาษามีคอรัส เนี่ยมีคอรัสแล้วเรียงเพลงพีรสันไปเรียบเรียงเพลงนะเอา จริงอ่ะมันไม่เกี่ยวกันหรอกแต่เพลงอ่ะพีรสันเขาไปสร้างเรื่องเราเล่นตอนนั้นเราเล่นเพลงบินหลาของแฮมเมอร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเล่นมาแล้วก็
นี่จะเข้าเพลงยัง
บินหลาอย่างใจเย็นแล้วก็ เข้าไป บินหลาเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยเขาเรียกบินหลาพอมันบินข้ามไปประเทศสเปนเขาก็เรียกมันว่าเปปิโต้แต่จริงๆอ่ะแล้วเราก็เล่นเพลงเปปิโต้ซึ่งจริงไม่เกี่ยวกันแต่ว่ากรรมการก็ให้ในคะแนนส่วนนี้พวกเรามา จน เราชนะมา
สายชน นะนายน่าจะไปเขียนหนังสือนะ
ใจเย็นๆฮะ ทุกครั้งตอนนั้นอ่ะถ้าเราถอดใจซะก่อนแล้วว่า จะเล่นยังไงอ่ะสู้กับวงอาชีพไม่ได้ จริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ถอดใจไงเพราะเราคิดว่ามันต้องมี ทางหนึ่งอ่ะซึ่งสามารถทำให้เราอ่ะไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ ผมไม่บอก